ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาออกหมายอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นหมายบ่อใกล้บ้านครับ ตอนนี้ผมก็ลงเบ็ดไป เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาตามผลงานนะครับ วันนี้เราจะได้ปลากันสักกี่ตัว มันจะมีปลาอะไรมาทักทายเราบ้างครับ นี่ครับ ให้เป็นบ่อลูกรังเก่าครับบ่อนี้ ครับเดี๋ยวตามชมกันต่อครับผม น่าจะอยู่นะ โอ้ยไม่อยู่ โอ้โยกนะ มือใหญ่ครับไม่อยู่จริง อะไรครับเนี่ย <laughs> มาแล้วครับท่านผู้ชม แต้มแรกครับ แต้มแรกสวยๆครับ สำหรับปลานิลบ่อนี้ พอได้ไปต่อครับผม แต้มแรกครับ ว่าตัวใหญ่ ขวางมาเลยครับ <laughs> มาอีกแล้วครับ มาเรื่อยๆครับพี่น้อง ไปตามดูครับผม ตอนแรกนึกว่าไซส์ใหญ่ครับ ดึงซะหนักเลย ครับผม โอ้ย ขวางมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม ไซส์สวยๆครับตัวนี้ ครับผม
ได้ไหมล่ะ ได้ตัวใหญ่ไหม
ไม่ มันกินแต่มันไม่ค่อยติดครับ
วันนี้สั่งไอ้หวายมาตัวละมาตกท้ายมาลง ผู้ใหญ่มาลงแล้ว เนาะ ขอเถอะ เดี๋ยวป้ายมาติดแล้วเปิดฟิชชิ่งแล้วถึงว่ากัน
ครับผม ครับผม เดี๋ยวเก็บนะครับ พอดีไม่รู้ต้องขออภัยด้วยครับ
เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราเพราะว่าไม่ได้ป้ายมาติด คนก็ตกกระบอก
อ๋อ ครับผม
ไม่รู้เลย
<laughs> ตอนแรกมาถามน้าเขาก็บอกว่าเขามาตกบ่อยๆ ผมก็เลยลองลงดู
พอดีว่าสั่งปลาตกไซส์ปลาตัวไซส์ตัวตัวหวายมันลง มันลง แต่พวกนี้พวกนี้พวกไอ้ปลา พวกผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ต้องปรับทางลง แล้วก็ทำแพเลย เออ ทำแพเลยเหรอ ทำแพไปแล้วพวกรถไป
ใกล้บ้าน
เออ อยู่ตรงนี้ไง ให้เด็กมาตก ให้ซื้อเด็กแถวบ้านตก เมื่อก่อนตกไม่เลย
ผมก็ออกมาเนี่ย แต่บ้านก็ออกมาตกทีนี้ก็บ่อยนะ แต่ผมไม่เห็นมีใครมาบอกผมเลยว่า เอ้ย
ครับท่านผู้ชม วันนี้ก็คงต้องพอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ นี่ก็อากาศร้อนมากเลยครับ เดี๋ยวเราไปลองต่อกันใน EP หน้าครับผม อันนี้ก็มีแต้มอยู่ประมาณ 3 แต้มครับ ครับผม เดี๋ยวตามกันต่อครับผม